สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า วันนี้ยายแม็กพามาเที่ยวไก่จ้ะ <laughs> ยายแม็กพามาเที่ยวบ้านลุ่มพุกค่ะ พี่น้องคะยายแม็กมาหาพี่สาวนะคะ มาหา พี่เหมอเนาะนะคะ สาวนครลุมฉายา ขอเพลงกับยายแม็ก ยายแม็กจะกลับกล้องให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าว่าพี่สาวยายแม็กเฮ็ดอีหยังไว้ แน่อาชีพอีหยังนะคะยายแม็กจะกลับกล้องให้เบิ่ง นี่ สวยป่ะจ้ะพี่น้อง สวนดอกดาวเรือง ประมาณหนึ่งไร่นะคะ พี่น้องจ้า ที่นี่ประมาณสองไร่กว่านะคะเดี๋ยวยายแม็กจะพาค่อยๆเบิ่งนะจ๊ะพี่น้อง ยายแม็กได้ยินข่าวนะคะ ว่าพี่สาวเฮ็ด สวนดอกดาวเรืองนะคะ มา แต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะนาร่อนไปบ้านยายแม็กค่ะ นาร่อนไป เอาขนมไปขายนะคะ บอกว่า พี่เหมอ เฮ็ดสวนดอกดาวเรืองนะคะ ยายแม็กก็เลยตามมาเบิงค่ะ มาเบิงก็โอ้โหสุดสวยอลังการนะคะ พี่น้องจ้าสวยแล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ กลิ่นหอมดอกดาวเรืองนะคะ ที่จะเล็ก <laughs> แต่ กล้าบ่กล้าก็ขออนุญาตนะคะเข้าไปจักน้อย สวยมากๆเลยค่ะ สวนดอกดาวเรืองสวยมากๆเลย ชื่นใจมากค่ะ ก็น่าจะไปได้อยู่นะ ลองลองนี่เนาะ ลองเอาเลือกเลือกลองที่ใหญ่กว่าโมนะคะ สวยมากนะคะ ในความรู้สึกยายแม็กตอนนี้ เหมือนอยู่ในแดน <laughs> แห่งความสุข <laughs> โอ้ย ดอกใหญ่มากค่ะพี่น้อง แล้วก็สวยมาก ยายแม็กจะให้ดูใกล้ๆด้วยจ้ะ นี่ ขอ ดูดูพี่น้อง มือยายแม็กใหญ่ๆดู ดูจ้ะ มือยายแม็กใหญ่ๆเต็มองค์มือยายแม็กเลยจ้ะ โอ้โหแล้วก็กลิ่นหอมสุดๆกลิ่นหอมสุดๆ พี่อายบอกว่าหมู่บ้านนี่ตัด สามประมาณสามพันดอกค่ะ เมื่อวานตัดประมาณสามพันดอก เมื่อใดพี่สาวตัดเดี๋ยวแม่จะขอมาเบิ่งจ้ะ จะขอมาดูว่าตัดวันไหนนะคะ โอ้ยสวย <laughs> โอ้ยสวย อ่ะอยากเดินไปดูให้สดๆนะคะ แต่ก็พยายามเอียงตัวยาแม็กผู้ใหญ่เนาะค่ะ ลองหน่อยๆยาแม็กก็ยันไปถูดอก โดนดอกไม้ของเพื่อนนะคะโอ้ยมีแตนพร้อมมีแตนพร้อมจ้ะ แตน แตนมากินเกสร สวยสวย ตรงที่ปลูกยาแม็กสังเกตเห็นจะมีท่อน้ำอยู่ตรงกลางท่อน้ำสีดำๆจ้ะ พี่น้องเลี้ยวไป เห็น รถจอดหลายๆอยู่ไกลๆล่ะค่ะ อ่าพี่สาวเราไปขึ้นบ้านใหม่จ้ะ พี่ใหญ่บอกว่าเพิ่งออกไปเมื่อตะกี้ ยายแม่ก็เลย ลุยเลยจ้ะ <laughs> พี่ใหญ่กำลังเฮ็ดเฮือนหน่อยอยู่จ้ะ ตอนนี้อยู่ดูบรรยากาศ โอ้ย ชอบมากๆเลย ชอบมากๆเลย แดด แดดกำลัง ตะเวนกำลังตก พระอาทิตย์ แดดบ่แห้งปานใดจ้ะ แม่แม่จะพาไปเบิงพี่อ้ายพี่อ้ายขุดร่องเอง ขุดร่องด้วยมือนะคะเลี้ยงเลี้ยงปลา เลี้ยงหอย นี่แม่พาชม สวนดอกดาวเรือง สัก นานๆหน่อย <laughs> โอ้ย สะอ่อนหลายเด้ วันยายแม็กไปถ่ายคลิปกวาดลานวัด ยายแม็กตั้งใจไปไหว้พระนะคะแต่เผอิญว่าไปแล้วยายแม็ก ไปถ่ายคลิป เราเอาลง YouTube บ่ได้จ้ะพี่น้อง ยายแม็กก็เลยเอาไปโพสต์นะคะ ถ้าพี่น้องอยากอยากเบิ่งนะคะก็เข้าไปเฟซยายแม็กเนาะ เฟซยายแม็ก สมจิตเฟื่องสกุลนะคะ จะมีสามสี่อันบุละจ้ะเลือกเบิ่งค่ะ เสือสีเขียว ช่อดอกไม้ อ่าอุ่มช่อดอกไม้ดอกเงินนั่นแหละเนาะเสือสีเขียวด้วยจ้ะเด้อ ถ้าพี่น้องอยากจะเข้าไป เป็นเพื่อนของยาแม็กนะคะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะทุกท่านเนาะนะคะ ที่ เป็น เอฟ ซี ของยาแม็กนะคะที่มีอยู่เดิมนะคะหรือจะเพิ่มเติมนะคะ อยู่ร่วมกันด้วยความหักเติมพลังแรงใจให้กันและกันนะคะมีความสุขมากนะคะพี่น้องเนาะนะคะ หักกันนะคะ บางทีอาจจะเบิ่งบ่ทั่วถึงกะ เดี๋ยวยาแม็กก็จะพยายามตามนะคะทุกๆท่านเลยค่ะ เอฟ ซี พี่น้องสุขุสุขคนเนาะนะคะ แล้วก็พี่น้องเอ่อ เอฟ ซี ที่เฮ็ดช่อง YouTube นะคะเนาะ ยาแม็กก็เว้าซับหน้าซับหลังอยู่ <laughs> ค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี นะคะหรือว่าพี่น้องที่เฮ็ดช่อง YouTube นำกันนะคะ อันนี้พี่อ้ายบอกว่า จะเฮ็ดเป็นอ่าหม่องเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่พันไข่นะคะเผอิญว่าพี่สาวเราบอกว่า เราขอไว้ถ้าเฮ็ด คัดดอกดาวเรืองก่อนได้บ่อย่าฟ้าวเอาไก่มาลงเถาะ ยายแม่ก็เลยบอกว่าตอนนี้ช่วงนี้อาหารแพงหัวอาหารแพงแล้วอากาศมันร้อน ไก่จะบ่ค่อยไข่นะคะพี่น้อง ยายก็เลยว่าแม่นอยู่ดอกน่าเดี๋ยวสิเอาไว้ก่อนว่าซั่นหยุดหยุดเรื่อง เรื่อง ไก่พันไข่ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยายแม็กสิพาไปเบิ่งอ่า หมองพี่อายเราเฮ็ดอีหยังไว้แน่เนาะค่ะ พี่อายขยันมากเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังเฮ็ดเฮือนหน่อยอยู่ค่ะพี่น้อง เราโทรบอกได้ยินเสียงเราโทรบอกเอื่อยแล้วว่าน่ะแม็กมาว่าซั่น ตรงนี้จะเป็น โอ้ต้นบกม่วงกำลังงามพี่น้องจ้า มันจะเป็น น้ำ น่าจะเปิดวาล์วตรงนี้นะคะ น่าจะเปิดวาล์ว ตรงนี้ น้ำนี้เป็นน้ำบาดาลค่ะเจาะเจาะขึ้นมาเองนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าพี่น้องเขาเจ้าละจ้ะพี่น้องทั้งเอื้อย พี่เหมอนี่เป็นแฟนแฟนเพลงนะคะของยาแม็กนะคะ อันนี้พี่ไอายบอกว่ามีเขียดจะหน้าจ้ะ เลี้ยงเขียดจะหน้าเลี้ยงหอย พี่น้องเบิ่งเงิน อ่านได้ยินเสียงเขียดจะหน้าห้อง เสียงเขียดจะหน้าห้องอันนี้จะเป็นหอยขึ้นมาไข่นะคะ ไข่หอยเต็มเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวไปตรงข้างๆไข่หอยเต็มป๊าดมะเขือเทศจ้ะ พุ่นนะอยู่ฟังพุ่นจ้ะมะเขือเทศ นี่แม่จะพาเลาะเบิ่ง เบิ่งบักพริกต้นนี้พี่น้องเอ้ย จ้ะ บักพริก ดกดกจ้ะ ดกแห้ง ขยันคักนะคะ ยอมรับเลยว่าพี่ไอ้ พี่ไอ้ต้อย พี่ไอ้ต้อยเนี่ยจะเป็นสามีของพี่ไอ้เหมอนะคะ พี่เหมอ พี่ไอ้ตึงอยู่ บ้านสีสุกเดี๋ยวยายแม่จะพาไปมือหนาจ้ะ สามีของพี่พงษ์ พี่ไอ้สองต่อยายแม็กเอิญว่าพี่ไอ้สองต่อ <laughs> ขยันทั้งคู่ค่ะ ดูมะเขือเทศ ยายแม็กสิเก็บ เรียบร้อย นี่แม่สิเก็บมะเขือเทศ ป้าดมาเก็บป่านสวนเจ้าของแท้ บ่ทันได้ขออนุญาตมาสร้างเก็บเอาคือเจ้าของเจ้าของแท้ว่าติ <laughs> เดี๋ยวพี่สาวยาแม็กมาพี่สาวยาแม็กก็มาเก็บคือเก่าค่ะ ยาแม็กตู่ใจเอื่อยคือหยังนี่ ว่าตะนองมาจะบ่อีหยังแน่ค่ะค้นไห้ค้นไห้บนเบาๆเอาได้พี่น้องคือความจริงจ้ะ นี่ยาแม็กพ่อแล้ว ได้สี่หน่วยก็พอแล้ว จ้ะป๊าด อย่างงามเลยจ้ะพี่น้องเอาไปจิ้มพริกเกลือนี่เนาะค่ะ ไปยาแม็กจะพาเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย ยาแม็กสะอ่อนแห้ง เบิ่งจ้ะ เดี๋ยวไปฟังทั้งพุ่น หอยไข่หอยเชอรี่นะคะ มันคือส่งก็จะเลี้ยงง่ายคักแน่เนาะค่ะหอย เลี้ยงหอยนี่เลี้ยงง่ายเนาะ มือกับหอมมะเขือเทศได้จ้ะบัดนี้ เดี๋ยวไปทั้ง สวนดอกดาวเรือง ประมาณหนึ่งไร่นะคะพี่น้อง ยาวเหยียดเลยค่ะ เพราะว่าที่ตรงนี้เนี่ยแม่เคยมา ดำหน้ามาเกี่ยวเข่า ซอยพี่อ้ายกับเอื่อย อันเพิ่นบอกว่าสองไร่กว่าจ้ะนี่ สองไร่กว่า อุ้ย อยากได้บักเขือเทศหน่วยนี่อีกแล้ว เอาก้อนจ้า <laughs> เอาก้อน ปึ๊บนี่ได้หาหน่วยบัดนี้ ไปพาไปเบิ่งบักพริกจ้ะ พุ่นนะ ขา ขาตะไคร้เยอะแยะมากมาย ป๊าดพุ่นน่ะบักเขือเทศทั้งพุ่นแห่งหลายบัดนี้พี่น้อง แต่ว่าบ่เอาเลยจ้ะพอแล้วพุ่นดิ <laughs> พอแล้วเพิ่นว่า ต้นกล้วยปลูกเป็นแถวนะคะ งามแห้ง พี่ไอ้นั่งอยู่เทิงเถียงหน้าบ่แม่นเถียงหน้าเฮือนหน่อยเฮือนหน่อย ให้แม็กเอาเครื่องดื่มไหมไทยมาฝากเพิ่น มึง ต้นบักพริกป๊าดพี่น้องเลยจ้ะ มึง บักพริกดกคัก ดกคักคัก ป๊าด พี่น้องมึงจ้ะ มันมีหอนมองสิเกิดบักพริก มีต้นบักพริกค่ะพี่น้องเอ้ย หน่วยบักพริกว่ามีหอนมองสิเกิด แต่เบิ่งดิน เบิ่งดินกับบ่ปานใดนี่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าปลูกเป็นหยังคือปลูกงามแท้จะไปถามเอื้อยกับ พี่อ้ายว่าเอาหยังหด คืองามแท้ นะป๊าดสะอ่อนบักพริก พี่น้อง แต่ว่าบักพริกนี่ยายแม็กบอกก่อนนะจ๊ะว่าถ้าผู้ใดเอาบักเอาน้ำหดยอดบักพริกนี่โอ้ยเรียบร้อยเลยจ้ะ ตายหมดเลย น้ำนี่ให้แต่แค่พื้นๆป๊าดแต่ละต้นพี่น้องเอ้ย โอ้ สะอ่อนพริก <laughs> คุณนะ สวยว่าจ้ะพี่น้องเดี๋ยวไป บรรยากาศ ปึ๊บ บรรยากาศดีอู้ต้นกล้วยก็งามงามจ้ะปลูกเป็นแถวเป็นระเบียบ เอ่อย่าแม็กสิพี่น้องเบิ่งว่าฝีมือพี่อ้ายขุดขุดมือเลยจ้ะนี่ ขุดมือเฮ็ดเป็นร่องเป็นร่องนี่ขุดมือจ้ะ พี่อ้ายว่า พี่มือเอาเอาเสียมเราไปทิ่มใส่บูซั่น <laughs> สงสัยเราดูโพด เลยเอาเสียมไปทิ่ม พุ่นนะ ป๊าดพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วอยากกินกับส้มปลาน้อยเนาะ พี่น้องเอ้ยยายแม็กอยากให้พี่น้องเบิ่งหน่วยบักพริก นิ้วมือยายแม็กนิ้วใหญ่ๆเบิ่ง นี่แม็กสิเด็ดให้เบิ่ง จ้ะ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย นี่ หน่วยบักใหญ่ค่ะ โอ้ย <laughs> โอ้ย ป๊าดดกคัก แถวนี้เป็นแถวบักพริกจ้ะ โอ้ สวรรค์แห้ง สวรรค์แห้ง เข้ามาเหมือน สวรรค์บ้านนาอีหลีจ้ะ แต่ก่อนพี่อ้ายบ่เฮ็ดเด้จ้ะพี่อ้ายไปขายส้ม ขายส้มปลา เอ้าสิมาเมื่อจังไดเนาะบัดที่นี่ เดี๋ยวหาหม่องลงกันจ้ะ หาหม่องลงกัน อึ๊บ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  ดอกบักฮุง ยายแม่เห็นเขาเจ้ากินได้เลยจ้ะดอกบักฮุงยายแม่เห็นเขาเจ้าเอาไปกิน ว่ามันกินดิบเลยจ้ะเขาเจ้าเอาไปลวกแล้วก็เอาไปผัดให้จังใดนี่แหละ ยายแม่เคยเห็น มันต้นกล้วยจ้ะ ถ้าปลูกถ้าปลูกจังสีงามนะจ้ะเนาะ ปลูกเลี้ยงกันจังสีงาม บรรยากาศดีแห้งจ้ะอยู่บ้านเฮาโอ้สะอ่อนเด้ มีความสุขคัก พาดเสียงป่า อัน พี่อายมีลูกสองคนจ้ะ บ่ได้อยู่นำจักคนดอกจ้ะ ผู้หนึ่งไปอยู่เมืองนอก หนึ่งอยู่กรุงเทพ เสียงป่าเต้น นี่แม็กซ์ให้เบิ่ง เสียงป่าเต้น เดี๋ยวมื้อหน้ายายแม็กสิชวน พี่ไอาย ป๊าดเสียงป่าเต้นไหมจ้ะ อยากลงไปไกลๆ ลงไปทางนี้แล้วจ้ะ แม่ขามขัวบ่กล้าบ่กล้าแล้วจ้ะยานตกขัว มันตกขัวก็ได้อาบน้ำเท่านั้นเนาะ ขุดมือ ใช้มือขุดพี่น้องเสือบ่จ้ะ เก่งคัก พุ่นน่ะเฮ็ดเฮือนหน่อยเอาเองค่ะพี่น้องเดี๋ยวยายแม็กจะพาไปเบิ่งเฮือนหน่อย โอ้ย มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ใครพามา
มาคนเดียวสวัสดีค่ะ เอาคือคือว่าเอามอเตอร์ไซค์ไป
ว่าแต่อยู่ไสนี่ไหนเฮียนนี่แม่
นั่นแล้วพี่ไอว่าเรามอเตอร์ไซค์ไปบ่วางสิเนาะ
บ่แล้ว
บ่
ย่างขวมไปนี่แล้ว
บ่ เดี๋ยวเห็นอยู่ ลอยมาตัว
เฮียนมาแล้วย่างอ้อมมันเพิ่นซ้ำเพิ่นแล้วก่อนก็เลยได้ขึ้นไป
เตี่ย ลอยมาตัว คิดฮอดเนาะ
ยากหลายก็เห็นทีละเออ
โทรมาก็บ่มีเวลารับเนาะ <laughs> เหนื่อยมากแล้วจ้ะ เชื่อว่าใดยังมาลุ่มพุ่มผัวมา <laughs> เอาอีหยังมันกินแต่นี่ป้านี่นะ บ่ นี่นี่เป็นดงดงมะเขือจ้ะ ยายแม่ก็ใส่รองเท้านี่มาเนาะยายแม่ก็ยานมืนลม <laughs> มืนลมนี่เจ็บด้วยเนาะ ยังผู้ใหญ่ๆซะล่ะ เดี๋ยวจะพาไปฟังน้ำบุญ ป๊าดเสียงป่ามาลุกจุบจับ พี่น้องอยู่แดนไกลนะคะพี่น้องอยู่ต่างประเทศเนาะ อย่าเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ชีวิต คนบ้านเฮาซุมื้อนี้
นกมันหลายนกสามารถจอบกินบักหอย
พัฒนาค่ะ แม่นบ่
บักหอยไข่เต็มอยู่บ่มีเวลาบ่มัน
ไข่บักหอยเนี่ย
แมน
ต้องเก็บไปบ่เองบ่
บ่เอง
โอ้คันว่าจังซี่เด้อพี่เอ้ย
นกก็กินนี่แล้ว
โอ้มันสร้างบาแท้มันเป็นตาเสียดายแท้ เอาหัวอาหารให้ปลา
ดินวัววัววัวอยู่ทางพุ่นน่ะมันนกหลายนกน่ะมา
จ้ะ
จอบถ้ากินอยู่นี่ล่ะ เข้ากับยานน้ำเหมือนกัน เฮ็ดอันนั้นซะละบัดนี้ดอกไม้พุ่นน่ะหยุดหยุดหยุดมา
เป็นจังใดเฮ็ดดอกไม้ เก็บจังใดบัดนี้
เก็บอันถ้าเจ้ามารับซื้อเป็นดอก
บ่
ดอกใหญ่กะเก้าสิบตังค์
อ๋อ
มันเป็นใส่ ก็ใส่ศูนย์หอดใส่สี่กัก
บ่
ซื้อคนละราคา
เฮาคัดจังใดบัดนี้เอ้ย
ขาดเอาใส่ใส่ศูนย์กับพ่อใส่ศูนย์ใส่หนึ่งกับพ่อใส่หนึ่งแล้ว
อืม พ่อละอย่าวานหลายๆมันกินบ่เบิดมันสิเน่าใส่น้ำ
มันบ่กินเด้มื้อเช้าเพิ่นน่ะกินแล้วข้างในบ่มันเลยบ่ค่อยขึ้นมา ปลาหลายหลายทั้งปลาดุกปลาคือแนวปลา
บ่ โอ้แต่สะอ่อนเนาะ
อันเฮาเอาน้ำขึ้นใส่เต็มๆในแห้งตุ่มตามตุ่มตามนี่จังนกมันมาทาน
บ่
คนน่ะคนน่ะ <laughs> ปลาดุกปลาเข็ง
โอ้จะมันดีคักเนาะ
ปลาทับทิมมีสุแนวปลาเอามาใส่กันอย่างละทงละทงมา
เฮ็ดไปเฮ็ดมา โอ้เนาะ ปานแดนสวรรค์เนาะ
ถึงสวงสุกและล่ะคันว่ามีหนีแห่งที่สุกคัก
<laughs> บ่มีหนีดอกมีแต่หัน
มันบ่มีหนีมีศูนย์แห่งที่สุกคัก ถึงสุกการอยู่การกินการเฮ็ด
มันบ่มีแต่หมองหนีเอาเด้อ
เมียก็อืม เมียก็พ่อเมียแม่ของเฮ็ดทั้งเจ้าของมันได้
เนาะ
เห็นผลก็เลย อันน่ะเฮียนก็เฮ็ดเอาเองล่ะ
จ้ะ
มาว่าเฮียนแบบเถียงหน้ามันบ่ได้ยกได้ย่อ
โอ้ยเฮียนหน่อยตัวนี้งามตัวนี้
มันเฮาบ่ได้หามือหาเว้นยกไหม้
นี่แล วสิ
คือเฮ็ดขึ้นเอาเองเลย
จ้ะ
ผัวกับเมียซอยกันเฮ็ดเด่นน่ะ
บ่ แม่นบ่น้อ
ไปเฮ็ดต่อยให้เฮาดิ่งอันกับจับระดับน้ำให้
<laughs> ไปฟังพี่อ้ายเว้ากันนะ
จับระดับน้ำให้บ่มีผู้เฮ็ดให้
<laughs> ไปฟังพี่อ้ายเว้ากันนะ ไปเล่นกับพี่อ้ายกันจ้ะ ในเบิ่งตัวนี้สวนงามแฮงพี่น้องจ้า
คุณทั้งเทิงคุณเหียมไปเบิ่งไป
สะอ่อนหลาย
ทั้งเทิง
แต่ท่านได้ย่างไปอยู่ไปไปทางผม
ทั้งเทิงคุณก็มี
คือว่าน่ะร่อนไป
กันลงไปทาง
ขายของบ่
สวนภูมิ
โอ้ไปสุวรรณภูมิเตะ
ว่าอยู่ตัวว่าให้ไปเล่นน้ำหนักแม่ได้หาเมื่อ
ไปไปมือนึงไปหานู่นน่ะล่ะ ไปหาหนูว่าปีเมื่อยากแล้วมัน
ดอกไม้
ดอกไม้ว่าซั่นว่า หนูก็เลยปิวมานี่
โอ้ยก็สิแม่นรถเก๋งคันน้อยดันนั่นน่ะ
แมน
โอ้ยเขาก็ย่างไปหันแม่เจ้าก็ขี่รถมาหันแต่ว่ามันรถเก๋งไทย
เตี่ย เบิ่งคาจ้ะ คากับกล้วย
ค่ะ อันนี้ค่าเลี้ยงได้น่ะ
ป๊าด
ยังว่าสิพาลากเห็นไม่พุ่นล่ะ ผมจะเอาอยู่ไสนี่เดี๋ยวนี้ ผมก็เห็นผม
เบิ่งเฮือนหน่อยเพิ่นเฮ็ดเอง เฮือนหน่อยเพิ่นเฮ็ดเองจ้ะพี่น้องจ้ะ พี่อ้ายเฮ็ด ป๊าดพี่อ้ายแม่เฮือน เฮือนคือเป็นตาหักแท้ โอ้ย สะอ่อนเฮือนเด้
เที่ยงหน้า
<laughs> สะอ่อนเฮือนหน่อยเด้
เที่ยงหน้าเที่ยงหน้า
ยังบ่เบิดเด้จ้ะพี่น้อง ยังบ่เบิดเด้จ้ะ ป๊าด
เอาตาใส่เลย อย่างนี้เลย
มาหน้าบ้านนะจ้ะ
ง่ายหลายเลย พุ่ม
นะ
ว่า
มะเขือบักพริก
ตัวไปเยี่ยมไปยามจนบอกตัวไว้มันจะเกิดไม่แล้ว
เอาพี่ไอเอาอันนี้ออกแล้วเตี่ย
เอ๊ะ
ต้นสโน
เอาวางแล้ว
ก็ออก
ปลูกพริก ปลูกพริกปลูกกล้วยละ
ว่าสิกินเห็ดอยู่แหมคือเดี๋ยวเอาออก
มันบ่เกิดเนาะ
อันนี้ต้นนี้ยังพี่ไอ
ต้นทม
ต้นทม
เออ ต้น
เขาปลูก
ต้นทมมาปลูก นั่นก็เห็ดน่ะ
บ่
เออมันบ่เกิด
โอ้
แต่ว่าเขาเจ้าว่าใจมันเย็นมาแล้วหน่อย
บ่
บ่ถ่า โอ้ยมันจะมากกว่ากูพริกระวัง
โอ้ใจเย็นๆมาติต้นเย็นบ่ไหวมาติ
ปลูกพริกก็เอาไก่ใส่ครับคนมันไม่ตาย
บ่
ต้นเลี้ยก็เลี้ยต้นตายก็ตาย
เอาน้ำหดมันเห็นละลายออกเลยพี่ไอ้ เข้มห่อน
โอ้ยตะเกียใหญ่ๆนะยาว
บวบ บวบ บวบเจ็บจริงพวกนี้
เดี๋ยวว่า เดี๋ยวไป
เอาบัวไปแล้วตอนนี้ละหังก็ปลูกซุ่มนี่ซุ่มนั้นก้อนไปหมดละ
ไม่ได้อยู่โดนได้นี่ค่ำแล้วนี่
ฮะ
ไม่ได้อยู่โดนได้นี่ค่ำแล้ว
เรื่องนี้แหละมันเรื่องเลย
เอ้ยมาส่วนโตอย่าคอนเราอยู่โดนๆลง
โอ้ยอยู่โดนโดนจังได้
สีผ้าขึ้นไปฝุ่นอยู่มาไง
ไปใส่
พูดเอาทั้งข้างฝุ่นน่ะ
ไปพี่น้อง
นี่นี่ฝากเตาท่านเลยนี่ได้
บ่ มึงอย่าพี่น้องจ้า ป้าพักกันมาเฮ็ดเบิ่นนี่ติเอื้อย
แม่น
โอ้ยขย้อนปากบ่ปากบ่ติ่งนะแม่เนาะ มึงพี่น้องจ้ะ
เตาเพิ่น เตาเพิ่นนี่หน้า
บักเขือคืนพลอยเพิ่นว่าจ้ะ
มันมันหน้าเจ้าของแต่ว่าข้อนั้นมันหน้าพอล่ะให้น้องก็เลยเอาน้ำน้องเฮ็ด
จ้ะ
เพิ่นว่ามึงเจ้ามีแห้งเฮ็ดเฮ็ดไปเลยข่อยบ่ไปเฮ็ดหยังดอกว่าซั่นข้อนั้นข้อนึงน้อง
จ้ะ
ข้อนี้เตาเพิ่น ไรละหาไรละหาร้อยที่นี่สี่ไรของเพิ่นนี่
ป้า จ้ะ
เป็นเงินสองพันก็เลย
บัดยามเฮ็ดนาได้บัดนี้เอื้อย
ข้อง เฮ็ดหน้ากะว่าข้องนี้ก็ข้องนี้สิบ่เฮ็ดสิเฮ็ดข้องเดียวนั่น
อืม
กำหน้าจะขางของงานปลูก
เอาเพิ่นเอาซ้ำนั่นติเพิ่นก็เอาหน่อยแท้
ไป
ค่าเซา
มันหน้าโคเขาจะเอาอะไรละหาร้อย
บ่
มันเป็นสองพันสี่ไรนี่
ปาด
มันหน้าสี่ไร
พากันดูคักดูแน่เนาะ
ตัดไปขายหลายเที่ยวด้วยนี่
ปา
เหี่ยวมันแดด
ดที่โธ
เออ กำลังสิเป็นแบบ
กำลังแกงเลยนี่เอื้อย
ฮะ
กำลังแกงเลย
เนี่ย
เออ
เหี่ยวมาจังว่าบ่อยแล้วเอาเฟี้ยงมาโกบแล้วเอาปุ๋ยมาใส่ไหมเนี่ย
ตัดไป ขายข้าวเจ้าแกง เอาน้ำมาหด
มันหอนมันแดด เออแต่หน่วยไงมันมันนั่นอีกนั่นอยู่
เอาน้ำมาหด น้ำตะใสแน่นี่
ที่แล้วน้ำก็ต่อมาแต่หน้าอยู่ของพุ่นแล้วมานำทางมาพี่แล้ว
ป๊า ด
ตอนนี้ย่างเลยได้เดิน บักทั่วนี่ก็พ่อได้เก็บขายมันก็หมดแล้วอันข้างเก้านี่
จ้า
อันนี้ก็ข้างหมักแตงเก้า โลเหยียบบักเขียเทศมาเก็บบักเขียเทศ
โอ้ยพอแล้วอย่าเอาหลายๆ
เขียเทศอันเครื่องเครื่องมันค่อยๆได้ดูแลมัน
พอแล้วพอแล้ว
พักคูณใส่กระเจนมาป้อยเดี๋ยวป้อยถึงนิดนึง หลายคักหลาย
ขยันแห้งพี่น้องเอ้ย ปลูกเต็มอยู่ แต่ย้อนอยู่มีดอยู่มีแหละแม่
เอ้ยเฮ็ดไปยังสี่ละเนาะ
ขย้อนถามหาจังได๋ก็บ่ปากถามหาจังได๋ก็บ่ปาก
พ่อได้หาได้สิ
เว้ยบ่ได้ว่าหาสิบเด้อนี่ นะ
ทั่วแปลงสุดท้ายเพิ่นเอามาใส่นี่ นั่นสิเป็นดอกแล้วเป็นหมากแล้วนั่น
อย่าเอาหลายเด้อมะเขือเทศนะพอละ
เก็บไปโหลดเอาไว้มันเน่า
ปาด งามมึงเนี่ยพี่น้องจ๋า นี่
บักเขียเทศพันธุ์นี่มันงาม ซื้อมาสองถุงเอามาเฮ็ดได้บักหลายได้อเพิ่นยายต่อยแล้วมาแปะหมดอยู่ได้เห็นว่าค่าน้ำยัง
ยายแม็กนี่เบิ่งบัก
แง่ยาก
บักทั่วนะจ๊ะ มันปลูกบักทั่ว
ผักคะน้าแม่ปลูกสามแถวนี่ได้เงินบักหลายเด้
บ่
ก็เลยเอาออกมันเลยปลูกบักเขียใส่นั่นก็ได้เสียหญ้าออกหมดอยู่
ปา
คะน้าดอกไหม
ขยันคัก ปาด
อัน ผู้ใดล่ะมานั่นเอาซุ่มมาอั่น เบิ่งดอกดาวเลี้ยงเอ้ยหมู่เจ้าคือบ่เอาเบานิ้วมาเฮ็ดแน่ปะนะ
<laughs>
โอ้ก็บ่คงจักเฮ็ดดอกเบ้านิ้วก็ได้ข่อยเบิ่งเป็นอยู่คลิปเล่าข่อยบ่ฮู้จัก เฮ็ดหาลาบ่หาแตะเบ้านิ้ว เบ้าหยังข่อยก็เฮ็ดบ่เป็นซั่นดอก
บอกให้นั่งแม็กนี่ละมาเฮ็ดจ้ะ
ห้องหน้าก็มีซีรีส์แล้วอย่างแล้วบ่ได้มาดอกพ่อใหญ่ต้อยซั่น
แต่พี่น้องขอบคุณหลายๆนะจ๊ะกับคลิปของยาแม็กเนาะนะคะ ช่องบ้านสวนเรนเรดิโอนะคะกับยาแม็กคนบ้านๆนะคะมื้อนี้มาเล่นสวน พี่สาวนะคะพี่เมอนะคะพี่ไอต้อยนะคะ ยกมือหน้าไปสวนพี่พงษ์ <laughs> ความดูความมันเบิ่งเอาโลดพี่น้องจ้าโอ้คนละหม่องนะจ๊ะกับที่ยาแม็กไปไทยอันดอกดาวเรืองจากคนละหม่อง จ้ะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เอฟ ซี ทุกท่านเนาะไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เดิมที่มีอยู่แล้วนะคะหรือ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาเพิ่มเติมให้ยาแม็กเนาะยังไงยาแม็กก็ฝากในเด้อกับช่องบ้านสวนเรนเรดิโอนะคะบางเดียวก็ขอให้มีความสุขหลายๆค่ะพี่น้องค่ะสุขวันนี้ขอให้สุขตลอดไปนะคะคิดสิ่งใดขอได้ดังมันที่ไม้ไว้ดอกซูเนียลนะคะวันนี้ยาแม็กเอาบรรยากาศบ้านทุ่งนะคะที่นี่บ้านลุมพุกอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม <laughs> ฝากพี่น้องสุขุสุขคนนะคะมื้อนี้ยาแม็กไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ